สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมเหรียญเล็กๆจิ๋วๆที่เป็นเหรียญขวัญถุงนะครับ เจออยู่ในบ้านอยู่หลายแบบเลยนะฮะเดี๋ยวมาเริ่มต้นวันนี้ด้วย เป็นเหรียญขวัญถุงนะครับ ของหลวงพ่อจำเนียรวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่นะครับ ก็มีทั้งแบบสภาพที่ผ่านการแขวนมาแล้วบ้างนะเนื้อเปิดๆหน่อยแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็จะค่อนข้างเข้มกว่านิดนึงนะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นแบบกลมๆหลวงพ่อหันหน้า ไปทางซ้ายมือของเรานะครับ ขนาดเนี่ย ไม่ได้ใหญ่เลยนะครับเพื่อน เล็กนิดเดียวนะครับ นี่นะครับเซนครึ่งเท่านั้นเองนะครับเพื่อน เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเอามาออกมาครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ คงทำมาเรื่อยๆนะครับผมว่าเหรียญแบบนี้นะครับเอาไว้ ให้ญาติโยมที่ไปทำบุญที่วัดนะครับ เนี่ยนะข้อความก็จะเขียนว่า อาจารย์จำเนียรนะครับ นะ เดี๋ยวดูสองเหรียญคู่ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวลองมาแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนถุงเงินถุงทองเนี่ยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวดูจากเหรียญที่แบบ เนื้อเปิดๆก่อนละกันนะครับเพื่อน นี่นะครับ อาจารย์จำเนียรนะครับ ฉายาท่านคืออะไรนะ ศีละเสทโรนะฮะ ใช่ไหมฮะอ่านถูกไหมไม่ทราบศีละ เสตโรนะฮะ ตะโถนะฮะถอฐานนะครับเนี่ยต่อประตัก ตะโถนะศีละเสตะโสโถนะครับ อ่านยากนิดนึงฮะ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เขียนว่า มั่งมีสีสุขนะ ลาภผลพูลทวีนะครับ แล้วก็ วัดถ้ำเสือกระบี่นะครับเนี่ยนะฮะ มั่งมีสีสุขลาภผลพูลทวี นะถ้ำเสือกระบี่นะครับแล้วก็เป็นถุงเงินมี น่าจะเป็นเลข9นะครับ เนี่ยนะ แล้วก็อยู่บนถุงทองถุงเงินนะฮะ ถุงเงินถุงทองนะครับเป็นเหรียญขวัญถุงนะเอาไว้ใส่ ค้าขายนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเทียบกันนะฮะ เหรียญนี้ค่อนข้างจะใหม่กว่านิดนึงนะครับ เหมือนกันเลยนะครับอาจารย์จำเนียรถ้ำเสือ ศีละเสตโถนะฮะ ถอฐานนะครับถ้าดูไม่ผิดนะครับเพื่อน เนี่ยนะฮะ ด้านหลังก็เหมือนกันครับมั่งมีสีสุขลาภผลพูลทวี นะฮะถ้ำเสือกระบี่เดี๋ยวเอาสองเหรียญมาเทียบกันนะครับ นี่นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับได้เห็นทั้งแบบที่ใช้แล้วบ้างผิวเปิดไปแล้วกับที่ยังมีรมดำ สมบูรณ์กว่านิดนึงนะครับ เนี่ยเด็กๆก็คงแขวนเปลือยๆแบบนี้ไปเลยนะฮะนึกถึงเอาให้เด็กๆแขวนนะครับ เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ นี่ ดูแล้วก็เนี่ยนะดูรูเจาะก็ทะลุมาดีนะครับเนี่ยคมๆเลยนะฮะเนี่ยตั้งๆเลยนะฮะเนี่ย เห็นไหมฮะเดี๋ยวดูด้านข้างด้วยกันดีกว่า ไม่รู้จะยังไงนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ถือเป็นเหรียญที่น่าใช้ดีเหมือนกันนะครับเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็ เหมือนเป็นแนวค้าขายเมตตามหานิยมนะครับผมว่าเนี่ยนะครับ เป็นหลวงพ่อนะฮะหันข้างครึ่งองค์อยู่ในวงกลมเล็กๆนะฮะ มีชื่อวัดชื่อหลวงพ่อแล้วก็ มั่งมีสีสุขนะฮะ ลาภผลพูลทวีนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ กับเหรียญหลวงพ่อจำเนียรวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่นะครับเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับขนาดเล็กมากนะครับ เนี่ยนะไม่ใหญ่เลยนะเห็นไหมเซนครึ่งเซนสี่ด้วยเซนครึ่งนะครับตีว่า 1.4 1.5 เนี่ยนะ จะพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนสวัสดีครับ